ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กาเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้นี่จะพามาดูพี่น้อง พามาเบิงแปลงหญ้าหรือแปลงข้าวไม่รู้นี่ อันนี้เป็นแปลงนาคนรู้จักกันพี่น้อง คนรู้จักกัน เออคือมื้อเช้านี่เพิ่นก็มามาเล่นน้ำเออแล้วก็เพิ่นมาบอกให้มาไอ้ตัดไม้พร้อมแหละ คืออันนี้เป็นนาของเพิ่นนาของเขาเนี่ยยี่สิบไร่เออยี่สิบไร่เออแล้วทีนี้มันบ่ได้เข้าเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าสิปลูกอ้อยเออแต่ทีนี้นี่เพิ่นบอกว่าข้าวแปลงนี้น่ะ ก็ไม่เชิงว่าข้าวหรอกพี่น้องก็ดูน่ะคือเขาคิดว่ามันมันไม่คุ้มค่าเกี่ยวอะนะเขาก็เลยว่าสิไถถิ่มเออเขาก็เลยบอกผมว่าถ้าอยากได้ก็ไปเกี่ยวเอาเออ <laughs> พี่น้องคิดเบิ่งนี่ มันสิคุ้มบ่นี่พี่น้อง มันสิคุ้มไอ้เมื่อยเกี่ยวบ่ มันจะคุ้มกับค่าเกี่ยว หรือว่ามันจะคุ้มกับเราตากแดดไหมนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ เบิ่งโอ้เห็นสภาพแล้วเสียดายพี่น้อง แต่ถ้าเราจ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวเอามันก็ มันก็ไร่ละหกร้อยนะเออมันก็ได้ไม่กี่กระสอบนะผมว่ามันมันบ่คุ้มเนาะเออแม่นบ่พี่น้อง มาเบิ่งแล้วก็โอ้ยมันแห้งแล้งอะไรสักขนาดนี้บุรีรัมย์ปีนี้นี่เอออันนี้ก็โซนใกล้ๆกันพี่น้องคือ โซนแถวนี้เขาปลูกอ้อยปีปีที่แล้ว อืม แต่นานี้เขาเขาไม่ได้ปลูกอ้อยเขาเฮ็ดนาเออแล้ววันนี้เขาเจอแล้งเข้าไปเขาก็เลยว่าสิเฮ็ดนาเออเขาก็คือว่าเนาะเขาก็โค่นเอาแมคโครมาโค่นต้นไม้แถวนี้พี่น้อง อืมนี่ อันนี้ก็ข้าวเขาแหละนี่ <coughs> ข้าวหรือหญ้าไม่รู้นะพี่น้องเบิ่งโอ้ยนี่เขาบอกว่าเขาบอกผมว่าไอ้อยากได้ก็ไปเกี่ยวเอาโลดเขาว่า เบิ่ง <laughs> บานว่าเบิ่งมันสิให้เกี่ยวแนวใดนี่ เห็นว่าที่เกี่ยวทิ้งเขาตัดไปให้วัวเขาก็ตัดไปนี่ แบบมันมันบ่ได้เลยพี่น้อง เนี่ย <coughs> คือถ้าแม่นผมมีรถเกี่ยวเองนี่ ผมสิมาเกี่ยวเอาอยู่ อืม แต่ถ้าให้ผมจ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวเอาก็เบิ่งสภาพพี่น้องปลาล้อมปลาแหลมนี่ โอ้เห็นสภาพแล้วบ่คุ้มค่า คือจั่งไอ้เจ้าของนาเขาว่าอีหลี เจ้าของนาเขาว่ามันมันไม่คุ้มค่าเกี่ยวเขาว่า อืม แล้วอีกอย่างในปีนี้ก็ไร่ละพันก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แม่นบ่พี่น้องไร่ละพันก็ยังมิดซีรีอยู่เออเงินดิจิมอน เงินดิจิตอลอะไรก็ยังมิด ยังไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยเออใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ได้ ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลย นี่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็เสียดายเนาะเออนายี่สิบไร่นะพี่น้อง เบิ่งนะทั้งเวิงพู้นนะนายี่สิบไร่นะไม่ได้ข้าวเลยนะเป็นข้าวเป็นแบบปลาหลอมปลาแหลมนะเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เสียดายเนาะ ลงทุนค่าไถ เออ ลงทุนค่าไถไป ลงทุนเมล็ดพันธุ์ไป โอ้ย ค่าไถก็ ทั้งไถทั้งปั่นก็ห้าร้อย เออ ยี่สิบไร่ เออ สองห้าเป็นสิบ หมื่นหนึ่งแล้วนะ เออ อันนี้เฉพาะค่าไถนะ เออ บ่ บ่ บ่ได้คิดค่าข้าวปลูก เออ ค่าข้าวปลูกก็บ่แม่นยี่สิบกระสอบจุกปุ๋ยพู้นบ่ เออ แม่นบ่ หรือไม่ก็สิบถุงปุ๋ยพู้นละมั้งนี่นะ เออ สิบถุงปุ๋ยเย็บพู้นละมั้ง ตีเป็นเงินก็ห้อย อ่า ตีไปขี้หมูขี้หมาก็ <coughs> หมื่นห้า หมื่นหกละไป เออ แม่นบ่พี่น้อง ถิ่มไปซื่อๆ โอ้ย ตายตาย เห็นแล้วก็เสียดาย อิหยังคือมาแล้งแท้ เอลนิโญ ลานินญานี่ สรุปแล้วที่เขาบอกว่าปีนี้นี่ จะเป็นลานินญา น้ำจะท่วมนี่ บุรีรัมย์อีสานล่างนี่คือสิบ่แม่น เออ ปีนี้เป็นลานินญา เอ้ย ปีนี้เป็น <coughs> เป็นนามิยาเนาะ อืม แห้งแล้ง เออ แต่ปีที่แล้วนี่ บุรีรัมย์เนี่ยฝนดีเด้พี่น้อง เออ แต่ข่าวนี่ เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเอลนิโญแม่นบ่ เออ มัน มัน มันแล้งเขาว่าปีที่แล้ว แต่บุรีรัมย์ปีที่แล้วฝนดี เออ ก็ยังแปลกอยู่ว่าปีนี้นี่ ไอ้กรมอุตุเพิ่นบอกว่าเป็นลานินญาน้ำจะท่วม ท่วมแล้วท่วมภาคเหนือเชียงรายท่วมทั้งปุ่นแล้ว แต่บุรีรัมย์เป็นอะไรล่ะ หาน้ำจะให้งัวกินก็ยังสิบ่ได้นี่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย สมพอเพิ่นบอกว่าอยากได้ไปเกี่ยวเอาโลดว่าซั่น เบิ่งฮวงข้าวเป็นปลาล้อมปลาแหลมแบบนี้ โอ้ย สิเกี่ยวแนวใดตากแดดร้อนซื่อๆแล้วแบบนี้นะ เออ อะ เห็นแล้วก็เศร้าใจ เออ โอ้ย ลงไอ้ทะเบียนภัยแล้งไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ของผมก็ลงไปแล้วแหละ เจ้านี้ก็ลงไปแล้วแหละ เออ แต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เออ ถ้ารัฐบาลเพิ่นซอยก็น่าจะได้หรือเปล่า เออ น่าจะมี คือภัยแล้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีหวังกว่าไอ้ไร่ละพัน อืม ไร่ละพันปีนี้นี่ อันนี้ก็พฤศจิกาแล้ว มันก็ ผมคิดว่าคือสิบ่ได้ดอกมั้งปีนี้นี่ คือเป็นเงียบๆยังไงไม่รู้ไอ้ไร่ละพันนี่ เออ ไม่เห็นมาพูดอะไรเลย ไม่เห็นมีข่าวเกี่ยวกับไอ้ไร่ละพันไร่ละอะไรเลย บ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เด้อไร่ละพันสำหรับผู้ใดที่คล้องถ่าก็ได้ เออ อ่ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย โอ้ มาถ่ายให้เบิ่ง โอ้ มองใดมองใดก็มีแต่แล้งแล้งบุรีรัมย์นี่ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม